ไลน์แมนแอปดำพูดคุยกันก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่กับผมหนึ่งนะครับตามหัวข้อเลยนะครับก็คือ ไลน์แมนแอปดำนะครับเรามาพูดคุยกันดีกว่านะครับมันค่อนข้างที่จะสายฟ้าแลบทีเดียวเลยนะครับสำหรับไลน์แมนแอปดำนะครับเพราะว่าเมื่อวานที่ผ่านมาครับวันที่สี่นะครับคือไลน์แมนนะครับเปิดรับสมัครไรเดอร์นะครับคือโพสต์เขาตั้งแต่วันที่สี่ตอนเช้าเลยนะครับคนขับใหม่ในพื้นที่เจ็ดจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพนนทบุรีและก็พวกปริมณฑลต่างๆนะครับมารับงานไลน์แมนนะครับนั่นคือแอปสีดำที่ผมเคยไปวิ่งมาที่จังหวัดอยุธยานะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับตอนนั้นนะครับถ้าเกิดใครดูผมมาสักพักนะครับผมก็จะบอกว่าอีกไม่นานนะครับว่า ไลน์แมนนะครับก็อาจจะเข้ามากรุงเทพเนาะแล้วก็อาจจะแยกกับ lalamove นะครับซึ่งอีกไม่นานของเขานะครับตอนแรกผมคิดว่าอาจจะสักครึ่งปีเนาะหรือว่าแบบสักสามเดือนสี่เดือนนะครับเพราะว่าผมเพิ่งลงคลิปอาทิตย์ที่แล้วไปเองนะครับเกี่ยวกับไลน์แมนที่สมัครในกรุงเทพนะครับที่แบบคนชอบเข้าใจผิดว่าถ้าคุณจะสมัครในกรุงเทพเนี่ยอย่าสมัครไอแอปสีดำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับและอาทิตย์นี้อาทิตย์ล่าสุดที่ผ่านมานะเฮ้ยไลน์แมนเหมือนจะแยกตัวกับลาล่าแล้วนะครับต้องพูดไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับเหมือนจะแยกออกจากกันเลยนะครับเพราะว่างานส่วนใหญ่ที่งานไลน์แมนที่จะได้รับนะครับจะเป็นงานที่คนขับ lalamove หรือว่าคนที่ใช้แอปพลิเคชัน ลาล่า Driver ได้รับนะครับและเพิ่งมารับสมัครในเมื่อวานพร้อมกับแคมเปญพิเศษมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแจกเสื้อนู่นนี่นั่นโบนัส incentive เนาะตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่สิบกุมภานะครับทำให้เนี่ยคนที่ขับ lalamove นะครับเหมือนตกงานแบบกระทันหันต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าไม่มีการแจ้งข่าวอะไรเลยนะครับเกี่ยวกับ lalamove เนาะไม่มีการแจ้งข่าวว่าแบบจะมีการย้ายนู่นนี่นั่นอะไรกันเกิดขึ้นนะครับและงานที่ผมไปถามพี่ๆคนขับ lalamove มานะครับงานไม่มีเลยนะครับคืองาน ไลน์แมนที่ปกตินะครับเวลาทุกคนขับ lalamove นะครับที่จะได้รับงานส่วนใหญ่นะครับจะเป็นงาน ไลน์แมนใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ไลน์แมนใช้แอปของตัวเองแล้วเฮ้ยก็เลยแบบโหแบบช็อกก็ต้องต้องคนที่ขับ lalamove อยู่นะครับก็คงช็อกเหมือนกันนะครับและคนที่ตามข่าวหรือว่าดูข่าวตั้งแต่เช้านะครับก็อาจจะกดสมัครทันเหมือนกันนะครับต้องพูดไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าไลน์แมนเขาเปิดรับสมัครโดยแบบรวดเร็วอ่ะต้องแบบรวดเร็วนะครับบางคนแบบครึ่งชั่วโมงก็เปิดระบบนะครับแต่ว่าบางคนนะครับสมัครแล้วเต็มต้องพูดไว้อย่างนี้ดีกว่าแม่งอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยนะครับสำหรับคนขับที่แบบสมัครเมื่อวานนะครับบางคนตอนนี้ที่ขับอยู่นะครับหรือว่าแบบที่สมัครอยู่ที่สมัครแล้วก็ถามพี่พี่เมื่อไหร่ผมจะเปิดระบบผมก็บอกไว้คำเดียวนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเปิดระบบเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าคนที่แบบสมัครไปก่อนหน้านี้หรือว่าสมัครตั้งแต่เช้าหรือว่าสมัครเร็วนะครับก็อาจจะได้เปิดระบบตั้งแต่เมื่อวานไปแล้วนะครับวันที่สี่เนาะโหก็แบบเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างที่จะใจหายนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมไม่คิดว่าเขาจะแยกตัวกันเร็วขนาดนี้นะครับว่าว่าง่ายๆคือตอนนี้เรารู้แล้วนะครับสำหรับคนขับเนี่ยคือน่าจะแยกกันถาวรนะครับแต่สำหรับข่าวนะครับก็ยังไม่มีออกมานะครับแต่คนขับเนี่ยอาจจะรู้แล้วแหละเพราะพี่ๆที่ขับ ลาล่า Driver อยู่นะครับก็ไม่มีงานของ ไลน์แมนใช่ไหมคือแบบงานแบบเด้งน้อยกว่าเดิมนะเพราะว่างานทุกอย่างนะครับไปอยู่ที่แอปดำหมดนะครับก็เปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถือว่าใหญ่นะครับถือว่าใหญ่ พอสมควรนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าพี่ๆคนที่ขับ lalamove นะครับเหมือนตกงานชั่วคราวต้องพูดอย่างนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่มีงานพอมันไม่มีงานเสร็จจะไปสมัคร ไลน์แมนแอปดำก็ตอนนี้เต็มเต็มแล้วนะครับเต็มตั้งแต่วันแรกนะครับเพราะว่าคนสมัครเยอะมากและก็ใครที่ได้เปิดระบบต้องบอกว่าถือว่าเพื่อนๆโชคดีมากนะครับที่ได้เปิดระบบในการขับวันแรกนะครับเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้งานเยอะมากผมก็ได้ไปขับมาเหมือนกันนะครับเมื่อวานนะครับแต่ผมเนี่ยใช้ ไอ ดี ที่ผมสมัครจากจังหวัดอยุธยามาขับนะครับส่วนเพื่อนๆที่สงสัยนะครับว่าเฮ้ยและต่างจังหวัดอย่างนี้ที่ผมอยู่ต่างจังหวัดอย่างนี้ที่มี ไอ ดี อยุธยาเนี่ยสามารถขับได้ไหมผมต้องตอบไว้นะครับผมไม่ชัวร์นะครับไม่ชัวร์จริงๆนะครับเพราะว่ามีน้องคนนึงส่งมาผะส่งมาให้ผมดูเหมือนกันนะครับว่าทางระบบเขาบอกมาอย่างนี้แล้วนะว่าสามารถย้ายจังหวัดได้หลังวันที่สิบเอ็ดนะครับส่วนของผมเนี่ยผมสามารถเปิดขับได้เลยนะครับก็อาจจะเป็นกรณีพิเศษของผมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเหมือนผมไปขับที่อยุธยามาเนี่ยแล้วเหมือนแบบผมไม่แน่ใจนะเหมือนกันนะครับว่าทางไลน์แมนหรือว่าทางทีมงานเหมือนเหมือน mark ชื่อผมไว้หรือเปล่านะครับว่าเออคนนี้คือคือแบบเหมือน ไอ ดี พิเศษอันนี้ผมไม่รู้นะครับไม่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆคนไหนที่แบบมี ไอ ดี ต่างจังหวัดแล้วมาขับกรุงเทพได้ลองคอมเมนต์มาบอกผมนะแบบจังหวัดอยุธยาจังหวัดกำแพงเพชรหรือจังหวัดที่มีไลน์แมนต่างจังหวัดนะครับแต่ของผมเนี่ยเปิดขับได้เป็นปกตินะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รอต้องบอกไว้นะครับว่ารอจริงๆรอเขาติดต่อภายในสามวันนะครับหลังจากที่สมัครไปแล้วนะครับส่วนใครที่สามวันไปแล้วนะครับยังไม่เปิดระบบหรือว่ายังไม่มีการติดต่อเข้ามานะครับจากทาง ไลน์แมนนะครับให้รอหลังวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับหรือว่าให้มันหมดแคมเปญนี้ไปก่อนนะครับและค่อยสมัครใหม่หรือว่าค่อยรอดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้ช่วงวันที่สี่ถึงสิบกุมภาพันธ์นะครับไลน์แมนเหมือนเขาแบบโปรโมทหนักมากเลยโถมหนักทุกอย่างเลยนะครับตอนนี้ก็คือแบบโถมให้แบบทุกคนรู้นะครับว่าตอนนี้ไลน์แมนเหมือนแบบค่อนข้างที่จะแยกกับ lalamove แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นนู่นนี่นั่นต่างต่างๆนะครับก็สำหรับใครที่เปิดระบบแล้วนะครับลองคอมเมนต์มาบอกผมแล้วกันนะครับว่าเพื่อนๆเปิดระบบตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับส่วนใครที่ยังรออยู่นะครับผมแนะนำว่าต้องรอต่อไปนะครับคือต้องใจเย็นนะต้องพูดว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับว่าเออสมัครทิ้งไว้หลายๆค่ายดีนะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรกระทันหันแบบนี้นะครับพี่ๆlalamove บางคนนะครับตกงานแบบกระทันหันเลยตกงานแบบไม่รู้เรื่องอ่ะอยู่ดีๆวันที่สี่ไลน์แมนโพสต์รับสมัครคนถ้าเกิดเราตื่นสักสิบโมงเฮ้ยเท่ากับวันนั้นเราตกงานไปแล้วหนึ่งวันนะเราไม่มีงานทำนะครับเพราะว่า lalamove ใช้งานของ ไลน์แมน ส่วนใหญ่นะครับและการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับผมได้มองเห็นนะครับว่า lalamove อาจจะทำพลาดไปสักนิดนึงนะครับ ทำพลาดเพราะว่า lalamove นะครับปล่อยให้ ไลน์ เนาะ ไลน์แมน นะครับปล่อยให้ ไลน์ นะครับมีบริการส่งของนะที่ทับบริการตัวเองเพราะว่า lalamove ก็เป็นบริการส่งของเหมือนกันนะครับแต่ ไลน์แมน ก็มีบริการส่งของและเวลาคนรับคนขับรับก็จะรู้นะครับว่าเอองานนี้เป็นงาน ไลน์แมน ส่งของของ ไลน์แมน ส่งของของ lalamove อะไรแบบนี้นะครับซึ่งผมมองว่าอันเนี้ยเหมือน ไลน์แมน เขาน่าจะ รู้ว่าตัวเองก็มีฐานลูกค้าพอสมควรนะครับก็เลยรู้ว่าเอ้ยถ้าเราแยกตัวออกมาเนี่ยเราไปรอดอ่ะคือเราไปได้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับถ้าย้อนหลังไปไม่แน่ใจว่ากี่ปีนะครับตอนนั้นนะครับ ไลน์แมน นะครับก็มีแอปเป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนตอนนั้นอะไปไม่ไหวก็เลยไปร่วมมือกับ lalamove แทนนะครับพอไปร่วมมือเสร็จนะผ่านมาไม่กี่ปีนะครับเติบโตมาก ไลน์แมน เติบโตมากต้องบอกว่าอย่างนี้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆนะครับค่อนข้างที่จะเติบโตเป็นแบบขั้นบันไดนะครับเติบโตแล้วก็ไปตีตลาดต่างจังหวัดพอไปตีตลาดต่างจังหวัดเหมือนผมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนผมไปขับที่อยุธยานะครับผมก็เฮ้ยต่างจังหวัดตอนนี้ไลน์แมนแบบเริ่มมีเยอะขึ้นแล้วนะครับอีกไม่นานนะกรุงเทพก็น่าจะเปลี่ยนแปลงและกรุงเทพก็เปลี่ยนแปลงในเร็วมากต้องบอกผมนึกว่าจะเป็นกลางปีหกสี่นี้นะครับนึกว่าจะอีก สองถึงสาม เดือนที่ผมลงคลิปไปนะครับผมก็ยังทำคลิปบอกไว้เลยนะครับเออว่ามันไม่ใช่นะตอนนี้คือแบบใครอยากสมัครไลน์แมนที่กรุงเทพก็ต้องมาสมัครของแอป lalamove แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับบอกไว้ก่อนนะตอนนี้ใครจะสมัครต้องสมัครแอปดำเท่านั้นแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะวิ่งไลน์แมนนะครับและอีกไม่นานอาจจะประกาศเป็นทางการนะครับว่าอาจจะแยกตัวกันแบบแบบถาวรนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง case study นะกันนะครับสำหรับการปรับตัวของเรานะครับว่าเออมันสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ตลอดเวลานะครับงานทุกๆอย่างนะครับหรือแม้แต่ค่ายที่เราเห็นอีกค่ายหนึ่งนะครับที่จับมือร่วมกันนะครับก็คือโรบินฮูดกับสกูต้าแต่โรบินฮูดมีเฉพาะงานส่งอาหารอย่างเดียวนะครับแต่ผมว่าถ้าอนาคตโรบินฮูดเติบโตขึ้นนะครับอาจจะเทคโอเวอร์สกูต้านะครับผมต้องบอกไว้อย่างนี้ดีกว่านะครับว่าโรบินฮูดอาจจะซื้อสกูต้านะครับเพื่อนๆลองลองคิดดูเหมือนผมนะครับอาจจะมองเห็นภาพเหมือนผมแล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเรามองจากที่เราเป็น mass เนี่ยหรือว่าเราเป็นคนส่งของส่งอาหารหรือว่าอะไรเงี้ยผมว่างานส่งเอกสารหรือว่างานส่งของของสกูต้านี่ค่อนข้างที่จะน้อยกว่าทุกค่ายนะครับแต่ก็พอมีบ้างนะครับแต่ว่าน้อยกว่าทุกค่ายนะและก็ถ้าโรบินฮูดทำเด่นขึ้นมาหรือว่าทำและเติบโตขึ้นมาจริงๆนะครับอาจจะเทคโอเวอร์สกูต้าก็ได้นะครับเพราะว่าสกูต้าก็เป็นของคนไทยไงส่วน ไลน์แมน กับ lalamove นี่คือเป็นบริษัทใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับก็เลยแบบอาจจะเขาเรียกว่ากินกันไม่ลง ไลน์แมน ก็บริษัทใหญ่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดเทียบกันนะครับ ไลน์แมน เป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับใหญ่แบบใหญ่มากนะครับต้องพูดอย่างนี้มีกำลังซื้ออยู่แล้วแหละส่วน lalamove ก็ไม่ใช่ขี้ๆเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่แบบบริษัทเล็กๆเหมือนกันนะครับก็กลายเป็นแบบสองยักษ์ใหญ่อยู่ด้วยกันและอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ก้าวกระโดดมากกว่าและอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ที่ตอนแรกจับมือร่วมกันนะครับไม่ไม่อยากจะเขาเรียกไม่อยากจะเสียผลเสียผลประโยชน์ให้อันนี้แล้วนะครับเรามาทำแอปเองเป็นของตัวเองดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างและนะครับหลังจากที่ทุกคนเปิดระบบแล้วนะครับคงจะเจอเหมือนผมนะครับเมื่อวานผมไปขับมาแล้วนะครับก็คืองานโดดค่อนข้างที่จะเยอะมากงานมันเยอะจนแบบเราจิ้มไปนะจิ้มไปเจองานโดดเมื่อวานผมเจองานโดดเป็น แปด เก้า โล เจ็ด โล สิบ โล และก็เยอะสุดก็คงเป็น สิบเอ็ด กิโลนะครับที่ผมไปนะเดี๋ยวอันนี้จะมีคลิป ลงหลังจากคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้านะครับผมกำลังตัดคลิปอยู่เนาะเป็นคลิปวิ่งงานวันแรกของผมนะครับคือแบบงานเยอะแต่ก็อุบไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับว่าเออมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับและข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับการเปลี่ยนแปลงตอนนี้นะครับก็คือ ไลน์แมน เนี่ยมี ซี เอส เข้ามาเพิ่ม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับที่เขาเปลี่ยนเลยนะ ซี เอส เพิ่มเข้ามา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็การเคลมอาหารนะครับคือเคลมแบบออนไลน์ได้แล้วเคลมเหมือน ฟู้ดแพนด้า ได้แล้วส่งแบบสอบถามนู่นนี่นั่นนะครับในการเคลมนะครับแล้วก็ถอนเงินไม่เสียตังค์แล้วและอีกอย่างหนึ่งนะครับอาจจะมาขจัดโปรแกรมโกงต่างๆที่มีอยู่ใน lalamove นะครับก็อาจจะขจัดได้นะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับอาจจะไม่เห็นคนใช้โปรแกรมโกงหรือว่าโปรแกรมครอบที่มีอยู่ใน lalamove เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งผมส่วนตัวผมก็ไม่เคยเห็นนะครับเขาก็แคปๆส่งๆตอนต่อต่อมานะครับหรือว่าเป็นพวก one shot หรือว่าอย่างเงี้ยแต่ส่วนตัวผมไม่เคยเห็นนะครับเพราะว่าผมวิ่งงานคนเดียวผมไม่ค่อยไปสุงสิงกับใครนะก็อาจจะทำให้ผมไม่เคยเห็นไงต้องพูดว่าอย่างนี้ดีกว่านะก็เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับสิ่งที่ผมพูดในวันนี้นะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับลองคอมเมนต์มาบอกแล้วกันนะครับผมก็ได้แต่ขอให้พี่ๆนะครับที่ยังไม่ได้สมัครหรือว่าสมัครแล้วรออยู่นะครับขอให้เปิดระบบไวๆนะเปิดระบบเร็วๆแล้วก็พี่ๆที่เปิดระบบแล้วนะครับก็ขอให้กอบโกยช่วงนี้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าอนาคตหรือว่าหลังจากนี้นะครับงานจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นช่วงกอบโกยก็กอบโกยให้เร็วที่สุดนะครับและวันนี้นะครับผมหนึ่งนะครับขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดปุ่มติดตามให้ช่องของผมด้วยนะครับส่วนการวิ่งนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปถัดไปนะครับน่าจะเป็นกลางสัปดาห์นะครับก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้คนที่วิ่งอยู่รีบกอบโกยและขอให้คนที่ยังไม่ได้เปิดระบบขอให้เปิดระบบไวๆนะครับส่วนคนที่รอสามวันนะครับก็อดใจรอนะครับมันรอมันก็ต้องรอจริงๆเราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับเพื่อนๆไปะพอเท่านี้นะครับทุกคน